ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมในรายการรอมฎอนไทม์นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงพูดคุยในเรื่องราวของศาสนาและในเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆขององค์กรที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้รับชมรายการเราต่อเนื่อง คงรับรู้แล้วนะครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานั้น มีส่วนสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนรอมฎอน โครงการกิจกรรมสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องราวของการอบรมผู้นำศาสนา นั่นก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะครับ วันนี้ผู้ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับ ท่านเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับ ท่านปลัดเปาซีเลาะแหมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาครับ ท่านอาจารย์รุสดีบาเกาะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติกับรายการในวันนี้ ผมจะเริ่มที่ท่านปลัดก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการอบรมผู้นำเนี่ยทางอบจ.ได้มีการสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง หรือเปล่าหรือมีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนยังไงครับในเรื่องนี้ครับ
ครับท่านอาจารย์ สำหรับโครงการหรือกิจกรรมที่อบจ.ได้ดำเนินการมา
ครับ
โดยต่อเนื่องทุกปีก็คือ ใกล้ๆเดือนอันประเสริฐของชาวมุสลิมเนี่ยคือรอมฎอนเนี่ย
ครับ
เราก็จะจัดให้มีการ อบรม
อืม
ผู้นำศาสนา
ครับ
เนื้อหาที่เราจัดเนี่ย จะเป็นการเพิ่มหรือเป็นการทบทวนในเรื่องความรู้ในเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนนะครับท่านเหล่านั้นอ่ะจริงๆแล้วเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องศาสนาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็จะอาจจะเป็นการทบทวนหรือเป็นการที่เรียกว่าเติมไฟ
อืม ครับ ความรู้อยู่แล้วครับผม ครับครับ ครับผม เติมไฟ
ที่จะเตรียมพร้อมที่จะ ประกอบศาสนกิจตอนกลางวันที่เราถือศีลอดแล้วก็ในภาคกลางคืนที่เราต้องทำละหมาด
ครับ
ตะราเวห์ครับ
ครับผม ครับผมซึ่งการจัดกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยองค์กรพันธมิตรที่สำคัญเลยก็คือคณะกรรมการ อิสลาม
ครับครับเป็น
ใช่ไหมอันนี้ ครับผม
คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาเนี่ย เราได้รับความร่วมมือหรือได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการอิสลามทุกปีนะครับได้ส่งบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องที่จะถ่ายทอดอะไรต่างๆ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ
ครับผมฮะมาที่ท่านรุชดีครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาการอบรมกิจกรรมเหล่านี้หรือว่ามีการรวมท่านอิหมัมเหล่านี้เนี่ยอันนี้เป็นการรวมกันเพื่อที่จะอบรมผู้นำใช่ไหมกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากอบจ.มาต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ตลอดระยะเวลาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับจริงๆแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลากับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำงานบูรณาการกันเป็นเครือข่ายกัน
อืม
การอบรมผู้นำศาสนาก็แค่โครงการหนึ่งแต่ว่า
อืม
สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือในแต่ละปีเนี่ยจะมีกิจกรรมหลักๆที่อบจ.ช่วยสนับสนุนกอจ.ยะลาเนี่ยอย่างเช่นงานเมาลิด
ครับ ครับ อืมครับผม
กลางจังหวัดยะลาซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี
ครับ
ในแต่ละปีก็แต่ละครั้งนี่ก็ใช้เวลาประมาณ10วัน10คืน
โอ้ครับผม
แล้วก็จะมีโครงการในเรื่องอบรมกรรมการอิสลามประจำมัสยิดซึ่งเป็นประจำทุกปีซึ่งปีนี้ก็หลังเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะเริ่มอบรมแล้วก็ประมาณ15รุ่น
อืม ครับ ครับก็จะมีการอบรม ครับผมโอ้ครับ
ก็แต่ละรุ่นก็ประมาณ150 คนอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นยะลานี่มีมัสยิดอยู่530
ครับผมครับ
กว่ามัสยิด
อืมเยอะครับ
จะมีกรรมการมัสยิดเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 8,000 คนอย่างเงี้ยครับ
อืมมากเลยทีเดียว
ก็เป็นกิจกรรมหลักที่อบจ.ช่วยนอกจากนี้แล้วในเรื่องการอบรมครูผู้สอนกิรออาตี
อืม
ซึ่งเราก็ทำงานร่วมกันกับอบจ.
ครับผม
และก็คัดเลือกในการที่จะให้
ฮะ
ครูกิรออาตีเนี่ยไปขยายกับเยาวชนในหมู่บ้านทางอบจ.ช่วยดำเนินการในเรื่องของการสร้างอาคารอเนกประสงค์
อืมเรียกว่าเป็นองค์กรพันธมิตรที่มีความผูกพันกันอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการอบรมวันนี้การอบรมผู้นำนะฮะก่อนที่จะเข้ารอมฎอนเนี่ยซึ่งตอนนี้เราคุยกันอยู่เนี่ยในรอมฎอนแล้ว
สำนักงานเป็นต้น ผูกพันมากนะครับ ครับ ครับ
จริงๆกิจกรรมมีอะไรบ้างครับในเรื่องของการอบรม
ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องรอมฎอนเนี่ยหลักๆก็คือการอบรมผู้นำซึ่งจริงๆอย่างท่านปลัดพูดถึงก็คือจริงๆแล้วอิหมัมที่มาวันนี้เชิญเฉพาะอิหมัมเพราะว่าเนื้อ
ครับ ฮะ อืม ฮะฮะฮะ ก็ 500กว่าคนนะครับฮะเออ
สถานที่อาจจะไม่เพียง500 กว่าคนนะ ก็หลักๆก็คือมาทบทวน
อาครับ
ว่าความรู้ เกี่ยวกับรอมฎอนการเตรียมตัวการรอมฎอนในเดือนรอมฎอนการตะราเวียห์การพูดถึงการ
อื ม
อิติกาฟใน10คืนสุดท้ายว่าจะทำอย่างเป็นการทบทวนแล้วก็จะให้
ครับ อืม
อิหมัมแต่ละมัสยิดเนี่ยนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมนี้ไปขยายต่อ
อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับผม
ให้กับแต่ละมัสยิดให้ทั่วถึงนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการมอบปัจจัยในเรื่องของการ
ครับ
ละศีลอดอย่างเช่น อินทผลัม
อ๋อครับผม
ก็จะแจกแล้วก็อาจจะมีปฏิทินในเดือนรอมฎอนให้เกี่ยวกับแต่ละมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับเป็นการสนับสนุนครับ
ครับ ครับ อ๋อครับผมครับ ครับฮะท่านปลัดครับแต่ละปีที่เราทำมานะครับ
ครับ
เราคาดหวังหรือว่า เราคิดว่าเอ๊ะวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นี้มันตรงตามเป้าหรือว่ามันสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันตรงมากน้อยขนาดไหนยังไงฮะอืม
ครับครับจริงๆแล้วนะก็อย่างที่ท่าน ว่า เป็นการทบทวน
อืม
ทีนี้ ในการทบทวนเนี่ยเราก็นำไปสู่การปฏิบัติ
อ่า
ที่ถูกต้องและก็ที่สอดคล้องกับพระบัญญัติของศาสนาอิสลาม
อืม
สิ่งที่เราพบก็คือทุกมัสยิดทุกชุมชนเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือและก็ปฏิบัติ ตามหลักที่เขามาทบทวนกัน
อืมครับ
ก็ถือว่า
ครับ
บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาเนี่ยครับ
ครับ อืมครับผมฮะท่านรุชดีครับแต่ละปีที่ผ่านมาท่านคือผู้ที่อยู่ลงสนามจริง
ครับผม
นะฮะลงสนามจริงเสียงตอบรับหรือ
ครับ
feedback กลับมาว่าเป็นอย่างไรบ้างในทางบวกหรือควรจะต้องมีการปรับอะไรยังไงไหมคืออาจจะเรียกว่าการอบรมควรจะต้องมีการเปลี่ยนลักษณะอะไรยังไงหรือเปล่ามีเสียงตอบรับยังไงครับ
ครับ ก็อาจจะมีพอสมควรนะครับในเรื่องของอย่างเช่น
อืมครับ
จำนวนวันเนี่ยถ้าอบรมแค่ประมาณ1วันเนี่ยอาจ
อา ครับ น้อยไป
จะน้อยไปแล้วก็เขาอยากจะฟังผู้รู้นักปราชญ์ทางศาสนาเนี่ยมาพูดคุยให้มันเยอะๆในเนื้อหาในแต่ละหัวข้อที่บรรยายเพราะว่า
อา ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็มีข้อจำกัดอยู่ว่าเวลาอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าอาจจะมีหลายหน่วยงานที่มาบูรณาการกันก็
อาครับ อืม ครับ อ๋อครับผม
ห ลายหน่วยงานก็อยากอาจจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำความเข้าใจกับ
อืมๆๆ อืม
บรรดาอิหมัมที่มาร่วมงานนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่าเขาอยากจะ
อาครับผม
อย่างที่สองก็คือ
อืม
ก็ ปัจจัยที่เรามอบให้
ครับ ครับ
นะปัจจัยที่เรานอกจากอบจ.และทางสำนักงานการอิสลามก็พยายามหาจากหน่วยงานอื่นด้วยเพื่อสนับสนุนให้เพียงพอเพราะว่า
ครับ อืม
คนจำนวนมากก็ถือว่าเราแค่เป็นการสนับสนุนไม่ใช่จะให้เป็นหน่วยงาน
อืม
ตลอดไปไม่ใช่
ครับผมฮะเพราะว่าเท่าที่ทราบที่คุยผ่านมา
ครับ
ทางอบจเอง
ครับ
นะครับก็ได้มีกิจกรรมในการละศีลอดในพื้นที่เอาอินทผลัมไปสนับสนุนแ
ครับ
ครับ
ต่คงไม่ใช่ทุกมัสยิด
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ตรงนี้น่าสนใจนะที่บอกว่าเอ๊ะมีเสียงตอบรับกลับมาอันนี้มันเป็นโอกาสต่อไปของอบจที่จะน่าจะมีโอกาสไหมครับอันนี้
ครับ ครับครับจริงๆสำหรับเรื่องนี้เราก็ได้มีการพูดคุยในคณะทำงานโดยเฉพาะกองการศึกษาเนี่ย
อืม อืมอ๋อครับผม ครับผม
ในเรื่องของเวลาแล้วก็เราก็นำทำงานก็เห็นด้วยนะครับ
อืม อาครับ
หลักปฏิบัติอะไรต่างๆในเรื่องรอมฎอนเนี่ยมันมากมายเพียงแค่วันเดียวเท่าที่ท่าน
อืม ใช่ครับใช่ ใช่
ได้บอกมามันก็คงไม่เพียงพอนัก
ฮะ ไม่เพียงพอฮะ
เพราะโอเคอย่างนี้ในการต่อไปเนี่ย
ครับอินชาอัลลอฮ์
เราจะทบทวนในเรื่องของระยะเวลาแล้วก็
อา ครับ
เชิญผู้ที่มี
นักวิชาการ
นักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถที่ท่านอิหม่ามสะท้อนมาว่าอยากจะฟังใครต้องการฟังใคร
อืม ต้องการอา ครับ
อบจ.ก็พยายามที่จะ ที่จะจัดให้ในโอกาสต่อไปครับ
อืมครับผมฮะท่านรุสดีครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วเรามีการรวมตัวอิหมัมแบบนี้ลักษณะปีหนึ่งสักกี่หนครับที่ถ้าหากไม่ใช่ของรอมฎอนที่จะรวมตัวกัน
ถ้าเป็นประจำปีอย่างน้อยปีละ3 ครั้งเหมือนกับเป็นสามัญนะ
อ๋อสามครั้งครับสามครั้งนี่หมายถึงรวมครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ร่วมกับของที่ทำงานที่ร่วมกับอบจ.
อืมอืมอืม
ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องช่วงปีใหม่อิสลามปีใหม่ฮิจเราะ
อ๋อครับฮิจเราะห์
ห์แล้วก็อาจจะเราก็จะอาจจะมีการบรรยายลักษณะนี้เหมือนกันแต่ก็อาจจะหัวข้ออาจจะเปลี่ยนไป
อ่า อ๋อครับผมครับ
หลังจากนั้นก็
เมาลิด
หลังราย
อืมอืม
อก็จะมีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เราจะเป็นการประชุมอิหมัม ก่อนที่จะเข้า รายอฮัจนะรายอฮัจ
อ๋อ ครับ
ช่วงนั้นก็อาจจะให้อิหมัม รวบรวมซะกาตเพราะวันนี้ในวันนี้จะมีการรวบเตาเลีย
อ๋อ อ่าอ่าครับ
ให้อิหมัมเป็น ผู้แทนในการรับซะกาต
มอบ อ่า
รวบรวมซะกาตนะครับหลังจากปซนี้ก็อาจจะเชิญอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรวบรวมซะกาต
ครับ อืมครับผม
ทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วซะกาตที่รวบรวมได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกให้แจกจ่ายภายในพื้นที่แต่อาจจะมีบางส่วนที่มารวบรวมที่นี่เพื่อที่เราจะ
ครับ
อืม
ดูในภาพรวมได้แล้วก็จะมีการประชุมช่วงนั้นเลย
ครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ทางอบจเองก็คงมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆด้วยใช่ไหมฮะอันนี้
ครับ ครับผมครับ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดยะลาผมเชื่อว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเองนะครับก็คงจะดูในทุกพื้นที่นะครับไม่เฉพาะศาสนาอิสลามเพียงอย่างเดียวนะครับในทุกมิติในศาสนาอื่นๆนะครับทางอบจเองเนี่ยก็ได้มีการดูแลอย่างใกล้ชิดและทั่วถึงเช่นเดียวกันวันนี้ในช่วงรอมฎอนการีมเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงนะครับท่านปลัดนะครับและก็ท่านรุชดีคงต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์